สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้ะ มื้อนี้แพรวาก็สิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งนะพี่น้องว่าเป็นหยังแพรวาถึงอยากเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะแล้วก็ อ่า ไปอยู่บนอ่า ป่าเฮือนหลังนี้เพราะว่ามันเก่าแฮงนะทุกคนและข้างบนก็ปลวกกินหลายขนาดพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ แป้ง เนาะแพรวาสิให้เบิ่งเนาะเฮือนที่แพรวาหั่นอยู่มาตั้งแต่ น้อยๆนะพี่น้องคือเฮือนหลังนี้หันอยู่มาแล้วหันยี่สิบแปดปีหรือว่า ยี่สิบแปดปีนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นหยังคือต้องเร่งเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้พ่อแม่นะเพราะว่าคือเฮือนที่เราอยู่ปัจจุบันนี่พี่น้องเอ้ยมันก็เก่าเลยเนาะมันเก่าแห้งนะมันโทรมแห้งเลยนี่คือเนี่ยเดี๋ยวแพรว่าจะขึ้นไปเบิ่งนอกกับร้านนะพี่น้องเอ้ย คือแบบ สุดๆอ่ะอืมนี่เนาะก็คือปวกกิน <laughs> พี่น้องคะอันนี้คือมีไก่มานอนเนาะ นี่เนาะกะสิบ่ค่อยเห็นปานใดมันเหมิดนี่เลยอันนี้คือไข่ไก่นะทุกคน เนี่ยเอามาผักไข่เนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ น่ะ ก็คือ นี่เลย สุดๆเลย อันนี้คือ ขึ้นมาทั้งเทิงนะพี่น้องคะ เนี่ยขึ้นมาทั้งเทิงเนาะก็สิเห็นเลยนี่ว่า ไม้เนาะมันกับปวกกินเลยเนี่ย เนี่ยปวกกินแล้วนะ เพราะว่ามัน ยี่สิบแปดปีล่ะ ยี่สิบแปดปีก็คือยี่สิบแปดปีนั่นเองทุกคนนี่เนาะสภาพเพื่อนกะ ไม้กะปวกกินไปละเนี่ย ก็คือปวกกินแล้วนะทุกคนก็พยายามพยายามแบบบอกไงคือพ่อกับแม่เนาะเป็นกระเทาแล้วนะ หกสิบปลายแล้วทุกคนกับโบกายังกับโบกาขึ้นมาเทิงเนาะ โบกาขึ้นมาเทิงปกติกะถ้าแพ่ว่ามาแต่ไทยนะแพ่ว่าก็สิมานอนนี่เนาะบอนนี้คือเป็นบอนที่แพ่ว่านอน ทุกครั้งที่แพ่ว่ามาอะไรตอนนี้กะเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมานอนบ่ได้ขึ้นมาเทิงเลยนะเพราะว่าปวกนี่พี่น้องคะเห็นบ่คะอันนี้คือหอยปวกนะทุกคนหอยปวก ปวกมันขึ้นมากินเบิดเนาะ เพราะว่าก็ อยู่แต่สองเถาเนาะ สองเถาผู้อูกับแม่อูนะ อยู่แต่สองเถาเพิ่น เนี่ย ไป ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่นะทุกคน คือแบบ มีแต่ผู้เฒ่าอยู่เนาะกับโบนี้ผู้ใดขึ้นมาอันนั้นมาปัดมาบัวระบัดนะทุกคนหรือว่ามาทำความสะอาดเนาะอันนี้ก็คือเป็นที่นอนที่แบบตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วอ่ะนี่ที่นอนนะเนี่ย ก็คือเก่าแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้เอาไป ไหนเลยอันนี้ก็คือเป็น ถ้วยชาม ที่ แค่ว่าจะเตรียมไปใส่งานนะทุกคนค่ะ นี่เลย ไปละ เอาเบิดได้ เผื่อใหญ่กับอยู่เนาะ เอาใส่ไปอีกที่เคยมันเต็มกระสามเฮา ใส่เบิดโดดกระสามแสน เนี่ยเพราะว่าจะเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่นะทุกคนแต่เพราะว่าก็เลยมีโอกาสนะนี่เราจะเอาไปล้างกันนะ เอาไปล้างทำความสะอาดพี่น้องถามว่าไม้นะไม้เป็นบางส่วนเนี่ยที่ว่ามันเป็นไม้ดูเนี่ยไม้ดูของแท้เนี่ยก็ ยังใส่งานได้ปกตินะพี่น้องเนี่ยอันนี้คือไม้ดูของแท้ก็ ปวกไม่กินก็ยังใช้งานได้ปกติ เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ขออนุญาตเด้อครูบาอาจารย์เด้อ ขออนุญาตเก็บถ้วยเก็บบ่วงได้สิไปขึ้นเฮือนใหม่ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้พ่อให้แม่ให้พ่อให้แม่เด้อ ขออนุญาตมาเอาถ้วยเอาบ่วงได้ เก็บถ้วยเก็บบ่วง อืม ไปขึ้นเฮือนขึ้นซ่านได้ ไปต้อนรับแขกที่สิมา อย่ามายามเบิ่งดูทุกคนค่ะแม่แพรวาชอบซื้อมาก พอซื้อแล้วก็ เราก็ไม่ไม่ได้งานอะไรนะทุกคนเอาจริงๆเลยในบ้านเนี่ยไม่เคยมีงานไม่เคยจัดงานเลย เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จะจัดงานขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าแม่ชอบ ชอบซื้อถ้วยชามไว้ทุกคนค่ะ พอซื้อไว้แล้วก็เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็จะมี มดขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยมันก็มีขึ้นเนี่ยมีรามีอะไร ขึ้นนะคะทุกคนมีปลวกมีมดแต่ทีนี้เราก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวอันนี้คือแพรวาให้ดูคร่าวๆนะตอนที่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะทุกคน แต่คือพามาดูว่านี่คือ บ้านที่แพรวาอยู่มาตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กอะ่ะ อยู่มาแล้วยี่สิบแปดปี เนี่ย ตั้งแต่ที่แพรวาจำความได้อะทุกคนค่ะ นี่เลย ก็ประมาณนี้แหละและตู้อันนี้ก็อยู่มา พร้อมกันกับเราแม่พ่อก็ ยัดหมอนยัดเสื่อ ยัดหมอนยัดเสื่ออยากผ้าห่มไว้ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นบ้านใหม่นะแล้วก็ยัดไว้อยู่แล้วแหละเนี่ย ทุกคนค่ะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย บางอย่างนะพี่น้องเอ้ย บางอย่างอ่ะ มันก็ยังใส่ได้ยังดีเลยแหละ ใหม่ใหม่ที่มันเป็นแบบไม้ดูแท้ๆค่ะเพราะว่าอันนี้คือเคลื่อนใหม่เนาะเคลื่อนใหม่ที่อยู่มาแล้วหัน เศร้าแปดเศร้าเก้าปีอันนี้คือเคลื่อนใหม่ ที่อยู่มานะบางอย่างอ่ะมันก็ยังดียังใส่ได้เบิดเลยมันบ่มีปวกกิน แต่บางอย่างอ่ะบางอันก็คือมีปวกกินแต่ถ้าสมมติว่าเป็นประตูหน้าต่างอะไรประมาณเนี้ยพี่น้องคะเนี่ยเนาะก็เป็นหน้าต่าง เนี่ยเห็นไหมคะ ก็อยากย้ายเต็มเลย เนี่ยปกติแพรวาก็จะนอน ประตูหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยคือมันยังดีหมดเลยนะ มันยังใช้ได้หมดเลยแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดเราไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดไม่ได้ปัดไม่ได้ถู ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเอาจริงๆนะแพรวาก็อย่างที่ เอฟ ซี ได้รู้เนาะว่าแพรวาจะอยู่ไทยเยอะกว่าอยู่ลาวแพรวากลับมาลาวแพรวาก็อยู่แป๊บๆเดียวแล้วก็ต้องไปหาเงิน เนี่ย เราเราหาเงินแล้วเราก็ ไม่ได้ดูแลพ่อแม่พ่อแม่ก็อยู่ไปตามมีตามเกิดเป็นกล่องๆนี้ก็คือเป็นกล่องแบบ ที่เก็บไว้เป็นกล่องผ้าถุงเป็นอะไรนะทุกคนค่ะ เนี่ยบ้านแพรวาเนี่ย ญาติพี่น้องไปไทยก็จะได้กระสอบลายนี่มาเยอะมากและรกมาก และก็รกจริงๆอันนี้ก็คือแพรวาแพรวาทำบ้านนะทุกคนค่ะใส่แค่เสื้อผ้าแพรวาก็ ก็นี่แล้วก็คืออันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้านะ แต่เป็นผ้าห่ม ผ้าห่มเพราะว่าเวลาที่ญาติพี่น้องมาร่วมอ่ะมามาเล่นด้วยอ่ะทุกคนคือเขาจะมาเยอะมากเวลามีงานอ่ะแม่ก็ต้องเอาลงไปซักเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เอาไปให้ญาติพี่น้องห่ม นี่ค่ะ นี่ทุกคนค่ะโอเคนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนที่เพว่าล้างแล้วก็ทำความสะอาดอ่ะหม้อนะคะทุกคนช่วยอ่ะอ่าถ้วยนะคะถ้วยชามเนาะนี่เลยหลานทรายนี่แหละคนนี้แหละที่เป็นเสาหลัก ในครอบครัวนะตอนนี้ก็มีคนนี้แหละทุกคนอันนี้ลูกของพี่สาวแพรวานะคะ ลูกของพี่มูอ่าลูกของพี่มีอ่าแม่ของน้องนโมที่เขามีแฟนเป็นคนไทยนะคะทุกคนค่ะก็จะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะพี่น้องค่ะ คนเนาะกะสิเป็น เพื่อนอ้าย อันนี้ก็คือเป็นร้านเพิ่นก็สิถอยรถไถมาเพื่อนแพรว่าก็สิมีรถใหญ่นะทุกคนรถใหญ่ก็คือนี่แหละรถไถนาคือรถใหญ่สุดในบ้านแล้ว นอกนั้นก็สิมีรถจักรเนาะส่วนรถจักรก็คือรถ รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถเครื่อง ก็จะมีอยู่คันหนึ่งแต่คันนี้มันใช้งานไม่ได้แล้วทุกคนจอดทิ้งไว้เฉยๆเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้าอันนี้ก็คือนี่เลยเนี่ย ข้างนอกก็ดูดีพี่น้องค่ะข้างล่างก็ยังใส่ได้เนาะแต่ว่าข้างข้างข้างเทิงอ่ะข้างเทิงอ่ะมันจะใส่บ่ได้เพราะว่ามันจะใส่ได้เป็นบางบอนและบางบอนก็สิมีปวกมีหยังมากินมันเนาะ นี่นะคะคือข้างนอกอ่ะยังยังสวยยังดูดีหมดเลยแหละประตูหน้าตรงหน้าต่างสังกะสีก็ยังดีอ่ะเพราะว่าสังกะสีที่ ที่ทำแต่ก่อนอ่ะก็คือเป็นของไทยหมดนะแล้วก็เป็นเป็นไม้นี่ก็เป็นไม้แบบว่าอ่ะเอาจอดลูกจอดจอดลูกจอด อ่าเป็นไม้ดูแถเนาะเพราะว่าไม้แต่ตั้งแต่สมัยก่อนเขาจะเลื่อยมือนะทุกคนค่ะเลื่อยมือเนาะ โอ้ นี่เลยเราก็จะเอา ขึ้นรถแต๊กๆของเราเพื่อที่จะไปขน ขนไปโน่น เก่าแล้วเสือ กินเรียร้อนเฮ้ยพวก กินบ่เลอะบ่ละ
ช้างคืออีได้ตี
วันนี้ว่าให้นอนสามคืนมันบ่แม่นนอนแล้วมันกินสามคืนแหละ อืมอันนี้มีแต่แนวขาวๆ โอ้ยแม่ควรจะใส่อย่างอื่น น้องคะขัน อันนี้ขัน ขันแพรวาซื้อ ซื้อน่าจะสองปีแล้วมั้ง เนี่ย ในราคาแต่ก่อนเท่าไหร่นะ ประมาณสามร้อยทุกคน ตอนนี้ไม่ได้แล้วสามร้อยอ่ะ
เออแต่พ่นของเกือบปีวันแต่เฮิงเลย
อืม อืม
ซื้อกับพวก
ซื้อหลายปีแล้วประมาณซื้อประมาณสี่ปีแล้วอ่ะ เอาไปคัดแปลงโคมไฟ ไปไหวของเขาเวลานอนแต่โคมไฟ มันใส่ได้อยู่ปะ
ได้
ขึ้นเป้าอีกได้เลยอยู่ตกอย่างนี้พันเลยเบิด